การทับซ้อนของพลังงาน และการเปลี่ยนลูปชีวิตด้วยการให้ความสำคัญกับตนเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ผู้คน สถานที่หรือช่วงเวลา ล้วนสร้างร่องรอยพลังงานเอาไว้เสมอ หากเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นแล้ว แต่พลังงานของมันยังไม่จบ ยังไม่ถูกปิด หรือยังไม่ถูกคลี่คลาย เหตุการณ์นั้นจะกลับมาเกิดซ้ำในรูปแบบเดิม หรือคล้ายเดิมอีกครั้ง แม้ผู้คนจะเปลี่ยน เวลาเปลี่ยน แต่ลูปของพลังงานจะยังคงทำงานอยู่ สิ่งนี้เรียกว่าการทับซ้อนของพลังงาน ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นธรรมชาติของสนามพลังงานและจิตสำนึก บทบาทของมนุษย์ในชีวิต ไม่ใช่การเข้าไปแก้ทุกเหตุการณ์ ไม่ใช่การแบกทุกความรู้สึก และไม่ใช่การเป็นผู้รับแรงแทนใคร บทบาทที่แท้จริง คือการเฝ้าสังเกตสนามพลังงานรอบตัวอย่างมีสติ ควรสังเกตอย่างสงบว่าจุดใดในชีวิตมีเหตุการณ์เกิดซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความขัดแย้ง ความผิดหวัง หรือความสำเร็จ ลูปที่เกิดซ้ำเหล่านี้ไม่ใช่ความผิด และไม่ใช่คำตัดสิน แต่เป็นข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ หลักสำคัญที่สุดของการจัดการลูปคือ หากลูปใดเป็นลูปที่ดี เป็นลูปที่เติมเต็มหัวใจ ควรขยายผลลูปนั้น หากลูปใดเป็นลูปที่ทำให้เจ็บ ทำให้จิตตก หรือทำให้สูญเสียพลัง ควรปิดลูปนั้นด้วยการหยุดส่งพลังเข้าไป ลูปจะดำรงอยู่ได้เพราะมีพลังงานถูกหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง เมื่อหยุดส่งพลัง ลูปจะค่อยๆคลายตัวลงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องต่อต้าน และไม่ต้องทำลาย เมื่อมองเห็นจุดที่พลังงานทับซ้อน การเปลี่ยนสนามพลังงานย่อมเป็นไปได้ หากสถานที่ใดมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นบ่อย ควรเปลี่ยนความหมายของพื้นที่นั้นให้เป็นพื้นที่แห่งความสงบ ด้วยการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรืออยู่เงียบๆอย่างมีสติ หากสถานที่ใดเกิดอุบัติเหตุบ่อย ควรเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ความปลอดภัย และการดูแล หากพื้นที่ใดเต็มไปด้วยความผิดหวัง ควรเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ของเสียงหัวเราะ ความเบาใจ และความผ่อนคลาย หากจุดใดเป็นสัญลักษณ์ของความขาดแคลน ควรเพิ่มสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และการให้คุณค่า สิ่งนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการสร้างสนามพลังงานใหม่ เพื่อทับซ้อนและเปลี่ยนทิศทางของพลังงานเดิมอย่างอ่อนโยน วันสำคัญเช่นวันเกิด วันปีใหม่ วันครบรอบ หรือวันเทศกาลต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับพลังงานได้ง่ายที่สุด หากมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดซ้ำในวันเหล่านี้ แสดงว่าลูปเดิมยังไม่ถูกปิด และยังสามารถเลือกสร้างลูปใหม่ได้ ก่อนสร้างลูปใหม่ ควรชำระสนามพลังงานภายในด้วยสิ่งที่หัวใจรู้สึกจริง อาจเป็นการสวดมนต์ นั่งสมาธิ ร้องเพลง เต้นรำ หัวเราะ หรืออยู่เงียบๆกับลมหายใจ เมื่อใจเบาและนิ่งแล้วจึงค่อยเปิดลูปใหม่อย่างตั้งใจ เช่น ในวันปีใหม่ สามารถเลือกสร้างสนามพลังงานที่ดีที่สุดแก่ตนเองได้ อาจจัดห้องเฉลิมฉลอง วางเงินจำนวนหนึ่งบนโต๊ะ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เตรียมของขวัญให้ตนเอง หรืออยู่คนเดียวในห้องอย่างสงบ ไม่ว่ารูปแบบใด การบอกรักตนเอง การโฟกัสตนเอง และการให้ความสำคัญกับตนเอง คือแก่นของการเปิดลูปใหม่ อาจเว้นระยะจากผู้อื่นชั่วคราว ไม่ใช่เพราะขาดความรัก แต่เพราะช่วงเวลานี้ให้ความสำคัญกับหัวใจเป็นอันดับแรก ครอบครัว คนรัก และผู้อื่นยังคงมีความสำคัญ แต่ไม่มากกว่าหัวใจของตนเอง ปีใหม่นี้จะไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการดูแลหัวใจ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายจิตใจได้อีก เมื่อไม่ส่งหัวใจไปอยู่ในสนามที่ทำร้ายมัน จะไม่จมอยู่กับความเศร้า ความน้อยใจ หรือการเปรียบเทียบชีวิตกับผู้อื่น การเลือกได้เกิดขึ้นแล้ว การเลือกสนามพลังงานที่ดีที่สุดแก่ตนเอง คือการยืนยันคุณค่า เมื่อให้ความสำคัญกับตนเอง โลกทั้งโลกจะค่อยๆ ปรับพลังตาม สถานที่ที่ใช้ชีวิตจะกลายเป็นพื้นที่พลังงานที่ดี ช่วงเวลาที่ดำรงอยู่จะกลายเป็นลูปที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ปีใหม่นี้คือการเปิดลูปชีวิตที่ดีที่สุดมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะโลกสมบูรณ์แบบ แต่เพราะสนามพลังงานของชีวิตถูกสร้างขึ้นมาดีที่สุดแล้ว และจากนี้ไป หัวใจจะไม่ถูกทอดทิ้งอีกเลย